สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันที่ผมเรียนอยู่นี่ก็คือวัดอัปสรสวรรค์ครับ อัปสรสวรรค์วรวิหารเป็นวัด ชั้นตรีมหานิกายเท่าที่ดูประวัติ วัดนี้ หลวงจีนอู่เป็นคนสร้างในที่เก่าของ ที่เลี้ยงหมูว่างั้นชาวบ้านเรียกวัดหมูในสมัยก่อน ที่จริงว่าจะมาชมไหว้ พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ของวัดนี้ก็ดังพอสมควรเท่าที่ทราบข่าวแต่เขาปิด โรคระบาดมาตั้งแต่เมษาแล้วครับ ก็ จะไปวัดเห็นลูกศรบอกว่าวัด อีกอีกข้างหนึ่งด้านโน้นข้ามสะพานไปไม่รู้วัดอะไรก็ เจอโดยบังเอิญอันนี้ที่เห็นข้างหลังก็คือหอพระธรรมครับ สร้างสวยงามดีหอคัมภีร์จะสร้างแบบนี้ สมัยก่อน ก็คือมีน้ำกันหนูขึ้นครับ กันหนูแล้วก็กันปลวก ขึ้นเจาะทำลายคัมภีร์เพื่อนๆที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือวัดอัปสรสวรรค์ครับ ว่าจะมาไหว้พระเจ้ายี่สิบแปดพระองค์แต่ว่าเหมือน โบสถ์จะปิด แล้วก็มีวัดหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของคลองหนึ่งสะพานข้ามไปได้เดี๋ยวผมจะ ตามไปดูไม่รู้วัดอะไร วัดแห่งนี้ก็ จะอยู่ใกล้กับวัดปากน้ำภาษีเจริญครับ สำหรับวัดอัปสรสวรรค์ ก็ ทราบประวัติมาคร่าวๆเป็นจีนอู่เป็นคนสร้างใน ที่ของที่เลี้ยงหมูสร้างแต่สมัยอยุธยาครับชาวบ้านเรียกในสมัยนั้นว่า วัดหมูอันนี้จะเห็นว่าเจดีย์นี่ปิด อันนี้ก็ เจดีย์ ก็ไม่รู้ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงเขาก็บอกว่า ประตูรูปิดเวลาสิบห้านาฬิกาปิดแล้วไม่เปิด แล้วก็ไม่ต้องตามว่างั้น วันนี้เป็นโบสถ์เก่าที่น่าทึ่งเออ เดี๋ยวนะครับโทษที ก็น่าจะ สร้างขึ้นราวๆต้นรัตนโกสินทร์เหมือนกัน ดูหน้าบันของโบสถ์ ก็ เดี๋ยวซูมให้ดูไกล เหมือนกันกับสถาปัตย์ที่วัดอรุณ ยังไงอย่างนั้น ส่วน ต้นโพที่เห็น ให้ดู การจำกัดของรากโพก็คงอายุมากแล้ว โพต้นเตี้ย จะเห็นรากลอย ที่สะดุดตานี้ก็คือหอคัมภีร์ครับ ของวัดนี้ หอคัมภีร์สวยงามมาก สร้างกลางน้ำตามแบบฉบับ โบสถ์ปิดเริ่มตั้งแต่สิบห้าเมษาแล้วครับตั้งแต่ระบาดรอบก็ยังไม่ได้เปิด ส่วนที่อยู่วัดอัปสรสวรรค์ก็จะเห็นเจดีย์ของวัดปากน้ำด้วย ก็จะมองเห็นพระพุทธรูป องค์ใหญ่ อันนี้ถ้าปกติเขาจะเปิดวันธรรมดาแปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกาครับเสาร์อาทิตย์เปิด แปดถึงสิบเจ็ดนาฬิกาก็คืออยู่ในอุโบสถนี้แต่เขาปิด โรคระบาดเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆอันนี้ก็ยังเป็น ภายในวัดอัปสรสวรรค์อยู่ ก็ ประวัติความเป็นมาผมก็อ่านมาคร่าวๆก็รู้แค่ประมาณนั้นแหละครับ ก็ดู ตามแนวก่อสร้าง น่าจะมา เติมมาแต่ง ในต้น รัตนโกสินทร์ประมาณนั้น อันนี้น่าจะเป็นอุโบสถ ให้ดู น่าจะสร้างมานานแล้ว การสร้างเหมือนกับ ของวัดอรุณเลย เข้าดูไม่ได้ครับเขาปิด